อืมอืมอืม ไอ้คนเราจะไปเที่ยว โอ้ย โอ้ยรถชน โอ้ย ตอนไปเที่ยวสิ อืม ไปเที่ยวเสร็จแล้วเราก็ต้องขึ้นเนิน โอ้รถติด โอ้โห รถติดอะไรกันนั่นวะ อืออือดิกีตาร์เราเลย ไปกลับบ้าน ไง โอ้ยมุมกล้องดูยากว่ะ จมูกก็มีเยอะแยะจมูก วิ่ เร่งนี่ดีมากเลย เร่งไปมันลอยได้ โอ้โหดิบดิบ อุ้ยเกือบไม่ได้แล้ว โอ้ยเห็นโกง ตอนนี้ต้องเปลี่ยนรถเร็วโอ้ยรถคันนี้สูงมาก นี่สภาพรถที่เราไปปีนเขามาเดี๋ยว โอ้ย แม่ ขอแพ้ <coughs> เนี่ย ได้รถเร็วนี่นี่คดี เราต้องเอาออกเดินทาง ไปออกเดินทางเลย เย่ยูเย่ อะไร เอ้ยใจเย็นใจเย็น อะไรอะไรใจเย็น โอ้ใจเย็นใจเย็น อ้าว คือดึงออกไป เอ๊ะ เกือบตายแล้ว โอ้โหรถสูง โอ้ โอ้โอ้ อะ โอ้ เอียงข้างโอ้โอ้โว้ โว้โว้ รถคันใหม่ไม่โชคดีว่ะ โชคคนนี้ไม่ค่อยดี มันเลยเห็นภาพมัวๆหน่อยนะ โอ้ โอ้ย ดูดิบเลย เอ้ย ถอย ไปไปไปโต โอ้ย เอ๊ะ ใจกว่า โอ้ไปเปลี่ยนกันใหม่ดีกว่านี่โชว์ไม่ค่อยดี ไม่ใช่โชว์โชว์โชว์ คันนี้เสียงเร้าใจมากแต่ต้องไปเปลี่ยนล้อสักหน่อยนะ มีตั้งพัน อ่าดูนี่ ไอ้ล้ออะไรบ้างเนี่ย สิบเอ็ดล้ออู้ อู้ ล้อเนี่ย มันเปลี่ยนสีล้อ ตาไหลเล็กเราต้องโว้ สิบ เฮ้ยสิบห้าพัน พันห้าพันโอ้ ชิว ดูเงินดิดูเงินดิ ดูเงินดิอือ กี่แสนไม่รู้ อะไร หากันโชคเข้าข้างก่อน นี่สีดำดีอ่ะ นี่สีดำ เอาสีรถ สีรถ สีรถ โอเค thank you very much สองพันห้าโอ้ยริวริว ริวริว <coughs> วันนี้ริวริวครับ เอ้า วันนี้ นี่ครับ สามพยางค์เลย อย่างเยอะเอ้ยสองพยางค์อย่างเยอะ เอาครับโนโนแบบอะไร แบบนี้หนึ่งแบบที่สองแบบที่สองแบบที่สี่ ครับแบบที่ห้าแบบที่หกครับแบบที่เจ็ดครับ เอ้ยอันนี้แบบที่ห้า แบบที่หก เจ็ด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แบบไหนครับ อืมเดี๋ยวสูงเลย สุ่มสุ่ม
แม่ก่อนนะจ้อย
ได้แบบนี้บ้าง
โอ้จักเด้อบัดนี้
ไอ้เขียวอ่อยเลย
มันจะได้ถัง
มาเลย
โอ้โหว่าเราซื้อไว้ใส่แล้ว
บักฟูดบักฟูด
ตอนเมียนยายแปลว่ายายแปลซื้อเกียร์ไว้ใส่
โม่สิ
โมโห
ไม่เห็น <coughs> พิษฟูดพิษฟูด ไปดีกว่าพิษฟูด <coughs> โอ้ย <coughs> ตก เอ๊ะคือเพื่อนสีล้อเออ นี่ อ้ารถจะคว้ามาจะเป็นแค่ละลี่บาบา
วันมาค่ะคือวันเรียงนี่ล่ะ
มาคะบูชา
อืม มาฆบูชา
โอ้ยไหล <laughs> เออ เออต้องใช้เชือกเป็นตัวช่วย <coughs> ไต่เข้าไป เอาล่องไป โอ้ยรถกู น่า เงี้ยว ไปเลยกลับไปเลย โอ้ ไปขึ้นไปขึ้นเนินไป เออ เออเออลงเรือสิ <coughs> ยกล้อข้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เงี้ยว ไปเลยแล้วไปเลยเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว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 เออ ออกไปเจ้าก้อนหิน ก้อนหินอะไรเบลอเลย นี่ นี่ เออ เอาวิ่งเออรีบมา เดี๋ยวไปซ้อมรถไต่เขากัน เดี๋ยวมีแต่รถไต่ทางนี้รถไต่เขา วีเลย เออ โอ้ยไปออกไปจากดินแดน โอ้โอ้ โอ้ เอ้ย เนี่ยแต่เส้นทางมาครับโอ้โหดูดีแซงมาแล้ว เออชนเอียงอีกบู โอ้ย นี่โอ้ย ดีไปคุณ ไปยังไงดี อือฝ่ามือจะยังหัว ไอ้ รถ สามารถ ไปเลยสิจ้า อืมได้เลย เงียว ตุ้ม ตุ้ม นี่ เกียร์สิเกียร์แล้วก็ขึ้นเนินแล้วปล่อยเลยไป ไปต่อเลยโอ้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 ย ง่ายๆนะ เออวิ่งขึ้นไป ได้ช่อง <coughs> ทำอย่างกิโลเมตรเลยโอ้ ได้เลยใส่ทางเดินไม่ เรียบร้อยต่ำกว่าหินแตกตายตุ่ม อืมเงินเงินเงินขี้เกียจลุก ไปเลยอย่างนั้นไปเลย โอ้ย ว้าว เงี้ยเงี้ย <coughs> อืม จะไปไหนมันเนี่ย อ๋อ <coughs> รีบไปละ ทำของให้มันง่ายแต่ทำให้มันยุ่งยาก ทางมันง่ายแต่เราต้องทำให้มันยุ่งยาก แล้วทางขึ้น <coughs> ทางนี้อย่างเดียวอะ ใครเป็นเด็กไอ้ โอ้ย โอ้ยมีหินอยู่ซอกนี้โอ้ย เยี่ยมแม่พ่อ อือเออ ไปเลย อือรถติดอะไรวะ เออถอย ถอยรถติดเดินหน้ากว่าติด เอ้า ไปต่อ อืมบอกเลยวิธีนี้ใช้ได้ ไปหัวเบา อืมมันมีอะไรดีไว้เลย ไป กินกูแล้วโอ้ โอ้ อือ อือปักธงฉัน ยอดเอาที่สุดที่สุด โอ้ยขึ้นมาบิดคือ
โอ้ย
ว้า อ้า ทำไมเนี่ยทำไมนี่ เออโอ้ บิดโบบิดโบ เชือกเส้น อืม อืม ว้าวทำยากจริง ไปดีกว่า แล้วนะคลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ยไม่ใช่กีแบบบุกอ่ะ